แปลกใจคือสิ่งที่มันเป็นกรณีที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันมากๆเนี่ยอย่างประเทศซาอุคือเขาไม่ได้ทำอะไรต่างจากซาอุหรือประเทศอาหรับในอาระเบียเลยนะสิ่งที่อัฟกานิสถานทำตอนเนี้ยทำไมอเมริกาไม่เห็นประณามซาอุเพราะว่าซื้อน้ำมันจากเขาหรือว่ายังไงแบบมันเรื่องเดียวกันเลยนะกฎหมายเดียวกันเป๊ะเลยนะ
เออ เออ
เออคือคือพอจะ implement ที่นี่บอกว่ากดขี่ทำไมที่ซาอุไม่พูดว่ากดกดขี่ไม่เคยมีวิจารณ์เลยนะแล้วก็ไม่มีนักข่าวสำนักไหนไปพูดว่าซาอุกดขี่หรืออะไรเลยนะก็เพราะรวยหรือว่าอะไรวะหรือว่ามันมีผลประโยชน์หรือว่าเป็นเพราะแหล่ง supply น้ำมันคือพออเมริกาไม่ด่าคนทั่วโลกก็ไม่ด่าเรื่องเดียวกันเลยคนหน้าตาแบบนี้โดนประนามอีกคนหน้าตาเดียวกันเป๊ะนิสัยเหมือนกันเป๊ะไม่โดนประนามเพราะพี่ใหญ่ด่าคนนี้ทุกคนก็ด่าตาม
ในวัฒนธรรมอิสลามเนี่ยผู้หญิงผู้ชายแยกให้ชัดเจนอย่างศาสนาพุทธเนี่ยเวลาพระสงฆ์ขึ้นรถเมล์จะมีที่เว้นไว้หรือในสนามบินคือไม่ให้กีดไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้มีการผิดทำให้เกิดความคิดไม่ดีเข้าใจป่ะเขาก็แยกผู้ชายผู้หญิงไม่ใช่ว่าในในเมืองไทยไม่รู้นะรู้คุณเรียนโรงเรียนอะไร
อ่า อืม อืม โยธิน
ผู้ชายแยกป่ะ
มันชายล้วน
ทำไมอ่ะคุณกดขี่ดีกว่าโรงเรียนคุณเนี่ยโรงเรียนคุณกดขี่ป่ะแยกชายล้วนทำไมอ่ะ
แยกโรงเรียนเลย นะ เดี๋ยวนี้มีผู้หญิงละเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงละ
มีป่ะ
มีละ
อ๋อโอเคไม่กดขี่แล้ววัฒนธรรมเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแยกชัดเจนไม่ใช่เมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นคนที่ถูกถือว่าเป็นคนดีเนี่ยย่อมต้องแยกชายหญิงชัดเจนพระกับแม่ชีก็ไม่อยู่ด้วยกันอ่ะใช่ป่ะอิสลามอ่ะกฎข้อบังคับเนี่ยเราไม่มีนักบวชเพราะฉะนั้นข้อบังคับบังคับทุกคน
เออ เออเราไม่มีนักบวชทุกคนต้องปฏิบัติหมดถ้าบาปก็คือใครทำผิดก็บาปหมดไม่ใช่คนที่เป็นนักบวชบาปอย่างเดียวแล้วคนอื่นทำได้ไม่บาปไม่ใช่ใครทำบาปคือบาปหมดที่นี่ผมจะบอกผมกับตามีโอกาสไปทางประเทศซาอุเชิญผมกับตาลไปทำอุมเราะห์เชคคนนั้นน่ะคือพาผมกับตาลไปที่บ้านเขาเขาก็เลี้ยงผมไปที่บ้านมีลูกสาวมีสะใภ้มีภรรยาเขาผมไม่เห็นเลยสักคนเขาจะอยู่อีกห้องหนึ่งผู้ชายจะมาอยู่ห้องนี้ภรรยาทุกอย่างเนี่ยเขาจะเตรียมอาหารไว้ให้แล้วพวกเชคที่เป็นคนซุปเปอร์รวยเนี่ยลูกชายลูกเขยทั้งหลายเนี่ยจะเอาอาหารมาจัดบนโต๊ะได้กินกันแล้วก็นั่งผมไม่เคยเจอหน้าภรรยาเขาไม่เคยเจออะไรเลยและนั่นเป็นวิถีของมุสลิมของชาวอาหรับส่วนใหญ่ทั้งหมดไม่สุงสิงระหว่างชายหญิงถ้าผมพาภรรยามาด้วยเนี่ยภรรยาผมก็จะเข้าไปอยู่ในห้องกับผู้ผู้หญิงแล้วก็ทำความรู้จักระหว่างผู้หญิงผู้ชายก็อยู่ส่วนของผู้ชายไม่ใช่ตาลิบันทำอย่างเดียวนี่เป็นวิถีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้ไม่มีการมองเมียชาวบ้านเขามองลูกสาวชาวบ้านเขามันป้องกันการประพฤติผิดในกามเข้าใจป่ะ
อ่ะบังคับทุกคน เออ เออ อ่า ทำไมซาอุไม่โดนประณามวะเออผมผมเพิ่งคิดขึ้นมาเนี่ย
ไม่โดน พอซีปึกของอเมริกาไงทำเหมือนเลยเหมือนตาลิบันทำเลยอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำคือวันไหนมีปัญหากันเดี๋ยวคนดูเขาจะประณามเหมือนกันว่าไอ้นี่มันเป็นคน
คือถ้าซา แค่นั้นละ อืม ประณามไม่ได้หรอกถ้าซาอุเลิกขายน้ำมันด้วยดอลลาร์อเมริกาล้มละลายเพราะดอลลาร์ไม่มีค่าแล้วปัจจุบันดอลลาร์ถูกให้ค่าเพราะว่าคนต้องเอาไปซื้อน้ำมันแค่นั้นเองมันพิมพ์เงินออกมาจนมันไม่มีค่าแล้วอะตอนเนี้ยอเมริกาอยู่ได้แค่สองอย่างคือคนต้องการซื้อเงินดอลลาร์เพื่อไปซื้อน้ำมันอันที่สองคือซื้อดอลลาร์เพื่อไปเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศมีสองอันเนี่ยที่ทำให้เงินดอลลาร์แข็งอยู่ได้ถ้าเป็นโดยธรรมชาตินะเงินดอลลาร์เหมือนเวเนซุเอลาไปแล้วพอมีผลประโยชน์ก็ไม่ด่าพอไม่ด่าคนทั่วโลกก็ไม่ด่าผมไม่เคยเห็นมีทีวีช่องไหนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนั่งด่าซาอุว่ากดขี่
หรือดูไบ หรือกาตาร์ประเทศรวยๆที่คนชอบไป
เป็นเหมือนกันทุกประเทศนะเออ
เหมือนกันทุกประเทศผู้หญิงผู้ชายไม่มีไม่มียุ่งกันนะครับแล้วก็อัตราการถูกข่มขืนการถูกกระทำชำเราเนี่ยไม่มีกลุ่มประเทศนี้ไม่มีเคสพวกนี้นะจะไม่มีถ้าจะไม่มีไม่มีเคสพวกนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่จะโดนลงโทษหนักนะมันคือขายหน้ามหาศาลถ้าใครทำอ่ะคือมันเสียเกียรติความเป็นชายมากเคสอย่างเงี้ย
เออ crime rate เนี่ย คือคนแยก
เพราะว่าอะไรเพราะมันแยกชัดเจน
คนแยกไม่ออกระหว่างบทลงโทษที่มีไว้เนี่ยกับการลงโทษจริง คือบทลงโทษถ้ารุนแรงเนี่ยมันจะทำให้คนไม่ทำผิดโดยปริยาย และจะไม่มีใครไปถูกลงโทษนั้น ถามว่าเคสตัดมืออย่างเงี้ยมีสักกี่เคสในสิบปี แทบจะไม่มีนะ เพราะมันไม่เกิดกรณีที่จะถูกตัด
คนไม่อยากไม่ไม่แลกกันนะไม่เสียดีกว่ากูไม่ขโมยดีกว่า
เออ แต่การที่บอกว่าโอ๊ยบทลงโทษจะมนุษยธรรมอะไรเนี่ย ผลของการที่บทลงโทษมันไม่รุนแรงพอเนี่ย มันทำให้เกิดผลเสียตามมาอีกแบบ ไม่รู้กี่อย่าง
กลุ่มกลุ่มคนที่ไปชอบประนามของพวกนี้นะในประเทศตัวเองนะอัตราการข่มขืนการติดโรคทางกามอารมณ์อัตรา
crime
การขโมยการฉ้อโกงคอร์รัปชันเนี่ยเต็มเปี่ยมไม่ได้มึงทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมึงจะได้ดีเหรอหรือไงไม่รู้คือตัวเองมันไม่มีสิทธิ์พูดนะเพราะตัวเองประเทศมันไม่ได้ว่า
crime rate
success จากวิธีความคิดของตัวเองนะไม่ใช่ตัวเองโอ้ทำอะไรก็ได้แล้วก็เจริญไม่ใช่นะหายนะในประเทศตัวเองหมดทุกประเทศที่พูดนะแต่ว่าประเทศที่ต้องการทำให้จริยธรรมศีลธรรมแม่งดีจะได้ประเทศมันเจริญขึ้นมามันประเทศที่เจริญด้วยความมั่นคงนะครับมันเริ่มไม่ใช่จากเงินนะมันเริ่มจากค่านิยมที่ทุกคนในประเทศคิดกับความดีและความชั่วเลือกคนในประเทศตัวเองเนี่ยเลือกความดีก่อนความชั่วโดยสิ้นเชิงใครที่ทำให้ประชาชนเป็นอย่างนั้นได้มันเป็นฐานที่จะทำให้ประเทศนั้นเจริญโดยยั่งยืนไม่ใช่คนเก่งคนเก่งถ้าชั่วประเทศก็หายนะเพราะจะเอาเปรียบทุกคนคนที่ดีถ้าคนส่วนใหญ่ดีก็จะเลือกคนดีและคนมนุษย์เนี่ยเป็นสันดานอย่างหนึ่งคือมันดีโดยธรรมชาติไม่ได้ต้องดีโดยมีทางนำต้องมีการป้องกันช่วยกันป้องกันซึ่งกันและกันไม่ใช่เดินไปแล้วดีเลยไม่มีใครดีไปหมดเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันป้องกันแม้กระทั่งไฟแดงยังช่วยป้องต้องมีไฟให้บอกเลยไม่งั้นก็ยังไงก็เอาเปรียบกันชนกันแข่งกันจะกูจะไปก่อนกูจะไปก่อนมันต้องมีกฎเกณฑ์คนต้องมีขึ้นมาเพื่อให้คนอยู่ในกรอบเพื่อให้มันชินกับการที่ดีมีความดีเป็นบรรทัดฐานจึงชินกับสิ่งที่เป็นที่ดีและยอมรับสิ่งที่ชั่วไม่ได้แต่ถ้าเราปลดกฎเกณฑ์ที่บังคับให้คนทำดีออกหมดเนี่ยคนจะชินกับการทำชั่วแล้วก็จะใช้ความชั่วเป็นค่านิยมไม่มีวันเจริญแล้วก็บ่นว่าทำไมชีวิตกูบรรลัยจังวะชีวิตไม่ไม่น่าอยู่เลย depress แล้วก็ทุกอย่างแล้วก็ซึมเศร้าแต่ต้องการให้คนมีอิสระในการทำชั่วมันมันเป็นไม่ได้พูดแล้วผมผมเห็นแล้วไอ้พวกทหารอเมริกันที่อะไรมันประเทศอเมริกามันทำชั่วขนาดไหนผมไม่อยากจะพูดทำไมไม่ให้เขาอยู่ของเขาอ่ะโดยเฉพาะคนไทยผมไม่เข้าใจว่าจะไปวิจารณ์เขาทำไมตาลิบันหรืออัฟกานิสถานไม่เคยทำร้ายอะไรให้คนไทยเลยทำไมสื่อไทยมันต้อง attack วะผมไม่เข้าใจ
อย่างพร้อมเพรียงด้วยผมผมงงไง
เอองงว่าทำไมถึง attack เขาทั้งที่เขาไม่เคยทำอะไรให้เขาให้เราเราเจ็บช้ำน้ำใจไม่เคยยุ่งกับเราเลยนะ
อ่าแปลกใจคือทำไมทำอย่างเดียวกันแล้วไม่โดนวิจารณ์
อืม